ปูพอปล่อยออกไปมันก็ยังมีที่อาศัย พอโตแล้วก็ยังมีที่หากินกันนะใช่ไหมคะ
เออ ครับ
ค่ะ
ครับตรงนี้
อืม
ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึงขอถามคุณตรงนี้เราอนุรักษ์เลยใช่ไหมฮะ
อนุรักษ์
เอออนุรักษ์แล้วตรงนี้ชาวบ้านเข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้ไหม
อืม
ก็
มัน
ถ้าจะตัดไม้ก็ต้องขออนุญาตก่อน
ครับ
เรามีกฎกติกาของชุมชนตั้งไว้ว่า
อ่า
ถ้าคุณจะตัดไปหนึ่งต้นคุณก็ต้องปลูกทดแทนให้ผมสิบต้น
ครับ อ่าอันนี้อันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องระเบียบกันแปลว่า
อืม
ก็คือเป็นการอนุรักษ์ละทีนี้ใครจะไปใช้ประโยชน์เนี่ยก็ต้องขออนุญาตใช้ประโยชน์ทางด้านไหนใช่ไหมฮะอ่าเราคิดว่าอ่าพอมีป่าแห่งนี้แล้วเนี่ยในส่วนของความร่วมมือของชาวบ้านเนี่ยการที่จะเป็นศูนย์รวมของคนน่ะของคนที่จะเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆมันดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
ครับ
ได้ได้มีอะไรอ่ะมีจิตสำนึกที่ดีอ่ะแล้วก็รัก
อืมอืม
รักบ้านเกิดมากขึ้นอีกหน่อยนึงได้มาช่วยกันทำอะไรต่ออะไรมันก็ยังดีขึ้นใช่ไหมดีกว่าไปอยู่เปล่าๆเออเวลาว่างอ่ะคุณสมจิตเขาเรียกก็มามาปลูกป่ากัน
ครับ อืม อืมอืม
วันที่สิบสองบ้างวันที่ห้าธันวาบ้างเนี่ย
ครับ แต่แต่ว่าไม่ได้ปลูกทุกวัน
เปล่าเปล่า
นะฮะอาจจะข้ามไปอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนอ๋อเป็นกิจกรรม
มีงานอะไรก็ไปทำเป็นเดือนเดือนก็มาครั้งหนึ่งเป็นกิจกรรมมีงานก็ไปทำกัน
อืม ครับ
ถ้ามีกิจกรรมร่วมอย่างเช่นเข้าพรรษาออกพรรษาหรือว่าวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินีพระเจ้าแผ่นดินอะไรแบบเนี้ย
ครับ ครับ
ก็มาร่วมกันปลูก
อืมก็ทำเพื่อเทิดพระเกียรตินะครับอืม
ก็ดี เพื่อพระเกียรติด้วยแล้วก็ได้มาเจอกันมารู้จักกันเออเนี่ยมาเห็นไหม
ครับ ทำให้สังคม
เนี่ยที่ปลูก
ทำให้สังคมใน
เอ่อในชุมชนเนี่ย
ชุมชนของบ้านคลองมอนเนี่ยดีขึ้นไหม
ดีขึ้นดีขึ้น
รู้จักกันมากขึ้นเมื่อก่อนนี่อยู่อยู่ท้ายซอยปากซอยไม่รู้จักกัน
ก็ยังรู้จักกัน ไม่ใช่ใช่
อันนี้รู้จักกัน
อ่า
อ่า
ก็สามัคคีกันดีอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมมาก็มาปลูกป่าเออมาดูเนี่ยเมื่อปีแล้วปลูกไว้เออปีนี้มาดูมันโตขึ้นเยอะแล้วเนี่ย
ฮะ เออ
มันสวยขึ้นเยอะแล้วแล้วยังเอา
อ๋อ
ไปทำไม้ประดับได้นะตามบ้านอ่ะ
ครับ
ต้นกระบูนต้นทะแหม่เนี่ยไปปลูกไว้แล้วประดับตัดเป็นรูปนู้นรูปนี้ก็สวยดีด้วย
อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องผลประโยชน์กัน
ค่ะ
คุณอำพรคิดคล้ายกันไหมนะฮะ
เหมือนกัน
เหมือนกันก็อยู่กลุ่มเดียวกันต้องเหมือนกันอยู่แล้วอยากได้สิ่งที่มันแตกต่างจากนั้นอ่าที่คุณอำพรคิดว่ามันแตกต่างจากที่เขาพูดมาอ่าเป็นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของป่าชายเลน
ใช่ ก็มันก็ดีอ่ะพอเวลาพอสัตว์น้ำเนี่ยก็นั่นดีกุฉันเลี้ยงบ่อนะ
ฮะ
บ่อก็ดีขึ้น
ครับ
บ่อกุ้งก็ดีขึ้นเพราะมันเจอพอเราดันน้ำเข้าไปมันก็ได้กุ้งธรรมชาติเข้าไปในบ่อด้วย
อืมอืมฮะ
อย่างปูนี่เราไม่ได้ธรรมชาติปูเราซื้อ
ครับ
เราก็เลี้ยงมันก็ดีขึ้นอ่ะ
อืมครับคุณอำพรนี่เคยลงกุ้งไหมฮะเคยปรับพื้นที่ป่าชายเลนแล้วก็เป็นนากุ้งไหม
ไม่เคยที่ทำนั่นคือว่าเป็นบ่ออยู่แล้ว
ไม่เคยใช่ไหมฮะ อ๋อเป็นบ่ออยู่แล้ว
ใช่
อืมอืม
บ่อธรรมเขาเป็นบ่อเก่าเขาทำอยู่แล้ว
อ๋อฮะฮะก็ดูเหมือนคุณอภรเหมือนคนทันสมัยอ่ะคือไม่ชอบลงแรงสักเท่าไหร่ชอบซื้อเอาอ่ะ เออจริงๆก็เข้ามาร่วมได้นะ
ใช่
เออแต่ว่าถ้าเป็นคุณลำพรคุณลำพรจะเปลี่ยน พฤติกรรมของชาวบ้านที่อยู่ในนี้ที่ชอบ ปรับหน้าดินทำนากุ้งเนี่ย จะไปบอกเขายังไง
เราบอกเขาไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นที่ส่วนตัวของเขา
บอกเขาไม่ได้ อืมอืม
เขามีสิทธิ์ที่จะทำได้ เพราะเป็นอาชีพของเขา
ฮะ แต่ว่าเราแนะนำเขาได้
ได้
ได้
แต่ที่ข้างเคียงที่ข้างบ่อเราเหลือแล้วก็ปลูกไม้เสริม
อืมฮะฮะฮะ
เราก็ปลูกไม้ช่วยได้ ก็บังลมได้ด้วย
ครับ
พอรับพายุมาแรงๆก็ช่วยบัง
อืมอืมอืม
ที่ที่ตรงไหนที่ว่างที่เราเหลือจากที่เราเลี้ยง
ครับ คุณรัตเกล้าฮะดูเหมือนจะยังเป็นเยาวชนอยู่นะ
ใช่
เออก็คล้ายๆอายุไล่เลี่ยกันว่าฮะกับคุณรุ่งโรจน์
อาถือ ได้
พอกันนะฮะ อายุพอกัน
อันนี้อายุแก่แล้ว
ฮะ พอกัน
ค่ะ
นะฮะความคิดของเยาวชนน่ะในการที่จะอนุรักษ์ป่าชายเลน คิดว่าในชุมชนเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหน
ก็
เอาในกลุ่มของคุณรักเก้าก็แล้วผู้หญิงอ่ะผู้หญิงอ่ะ เออ อันนี้ทานโทษนะฮะจบไหมยังฮะ
คะ
เรียนจบหรือยังฮะ
ยังอะค่ะ
จบแล้ว
ยังค่ะ
อ๋อยังยังเอากลุ่มเยาวชนกลุ่มอานิสิตเนี่ยนิสิตนักศึกษาเนี่ยเขาคิดยังไง
ดีขึ้นนะคะอยากให้มีเยาวชน มาปลูกป่ากันเยอะๆอะค่ะ
ครับแล้วเยาวชนที่นี่เขาคิดยังไงฮะเขา ถึงไม่ค่อยเข้ามาร่วมทำไมฮะ เพราะว่าเขามีงานทำ อยู่แล้วหรือไม่ว่าง หรือว่าไปเรียนในต่างพื้นที่
ก็มีเวลาว่างมั่งไม่ว่างมั่งอะค่ะ
ครับก็ส่วนใหญ่ก็เยาวชนจะไม่ค่อยใส่ใจส่วนใหญ่ก็จะมีผู้อาวุโส
ค่ะ
ที่มาใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมจริงๆนะมันน่าจะเป็นเรื่องของเยาวชนมากกว่าเพราะว่าถือว่าเป็นอนาคตของลูกหลานต่อไปข้างหน้านะครับซึ่งก็อันนี้ก็เป็นปัญหาของของชุมชนบ้านคลองมอนเหมือนกันนะฮะที่ที่มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ลงเข้ามาดูแลในพื้นที่จะมีเยาวชนค่อนข้างน้อยนะครับเดี๋ยวเข้ามาด้วยนะฮะนะครับคุณสมจิตฮะ
คนว่างงานอาวุโสนี่ว่างงาน ใช่
พอพูดถึงการใช้ประโยชน์ของป่าชายเลนเมื่อกี้คุณสมจิตพูดไป เรื่องของการใช้ไม้โกงกางนะครับหรืออะไรต่างๆที่อยู่ในป่าชายเลนเนี่ยต้องขออนุญาต
ครับ
จะใช้ประโยชน์ที่ต้องขออนุญาตมีอะไรบ้าง
ก็คือถ้าตัดไม้ตรงกลางไปทำบ้านเรือนหรือไปทำเป็นสะพานขึ้นลงเวลาเรือเราจอด
อืมหนึ่งทำบ้านทำบ้านเรือนต้องมีขอบเขตแค่ไหน
ครับ ครับ
ขอบเขตแค่ไหนกี่ต้นหรือยังไง
ก็คือเราถ้าเราก็ดูรูปการว่าถ้าไปทำสะพานใช้สอยทำท่าขึ้นลงของเรือเงี้ย
อ่าถ้าทำเป็นของส่วนรวม
ก็ใช้คือ
อันนี้ได้
ของชาวบ้านของตัวเองก็ได้แต่ก็คือว่าไงไม่เกินยี่สิบต้น
อ่าของตัวเองก็ได้ อ๋อไม่เกินยี่สิบต้นอ่ามีเพดาน
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็คุณตัดไปหนึ่งต้นคุณก็ต้องปลูกกล้าไม้ต้นเล็กให้ผมสิบต้นมาหนึ่งต้นครับ
สิบต้นอ่าหนึ่งต่อสิบ
ครับเพราะว่า
อืมถ้ายี่สิบต้นก็
อ่า
สองร้อย
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าโครงการเนี่ยฝ่าเราจะไปใช้ประโยชน์ทำประโยชน์นะไปสร้างเป็นเสาบ้านเรือนหรือว่าไปทำเป็น
ครับ
กรมุงหลังคาของบ้านเรือนนี่มันจะใช้เวลาขนาดสิบห้าปีแหละครับ
สิบห้าปีใช้เวลานานขนาดนั้น
ครับกว่าจะโตครับ
โอ้โหถ้าไปตัดวันเดียว
อ่า
กว่าจะปลูกใหม่กว่าจะฟื้นคืนมาต้องใช้เวลาสิบห้าปี
อ่า ครับ ใช่ ครับแต่ถ้าคุณมาตัดโดยพลการโดยที่ว่าไม่แจ้งผมให้ทราบผมรู้เมื่อไหร่ผมก็เอาเจ้าที่ไปจับดำเนินการทันที
อืม ครับ อืม
พอเราตั้งกฎกติกาจนชุมชนยอมรับกฎกติกาข้อนี้แล้ว
กฎกติกานี่เป็นของชุมชนที่ตั้งขึ้นมา
ของชุมชนครับ
ที่ตั้งขึ้นมาจุมแล้วลูกบ้านยอมรับไหมฮะ
แล้วก็ ยอมรับครับ
ยอมรับใช่ไหมฮะ
ครับ แล้วเราก็
อันนี้มีการประกาศเป็นสาธารณะบอกกล่าวให้กับชุมชนแบบกล่าวให้กับทุกคนได้รับทราบ
ครับชัดเจนเลยครับ
อันนี้หมายถึงทาง
ในพื้นที่ที่ว่าผมดูแลอยู่ด้วยเนี่ย
อืมในพื้นที่ของนี้ก็จะมีอบตใช่ไหมฮะมีอบตหรือไม่รู้
เทศบาลเทศบาลครับ
หรือเทศบาลหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเนี่ยเขารู้ป่ะฮะ
ครับ รู้ครับ
อันนี้มีคาบเกี่ยวระหว่างกี่อบตฮะ
ตอนนี้จะมีเทศบาลตำบลบางตะบูนแล้วก็ไปจดเทศบาลตำบลบ้านแหลม
ครับ อ๋อสองเทศบาลอันนี้เขารู้เขารู้แล้วเขาเคารพกฎกติกาที่เรา
ครับ ครับ ครับชาวบ้านเขาเคารพกฎหมด
อ๋อเคารพกฎ
ครับ
นะฮะอันนี้ก็
ทีนี้ก็
พอถ้ามามาตัดโดยที่ไม่ขออนุญาต
ครับ
มีบทลงโทษไหม
มีครับ
เป็นยังไง
ก็คือถ้าถ้าถึงขั้นเดินดำเนินคดีก็ปรับสองพันบาท
ปรับสองพันบาท
แล้วก็ไอ้เรื่องจำคุกอะไรนั่นก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึงครับก็ปรับทั้งจำทั้งปรับ
อืมอืม แต่ส่วนใหญ่ก็มักจะถูกปรับแล้วก็ลงภาคทันเราลงอาญาไว้
ครับ ครับ ครับ
อะไรประมาณนั้นใช่ไหมนอกจากเรื่องของตัดไม้ไปใช้ประโยชน์ในการปลูกสร้างแล้วเนี่ยเอาไปทำอะไรได้อีก
ครับ ครับ มันก็แบบว่าเข้าไปเข้าไปในป่ามันก็จะมีเข้าไปก็ไปไปจับปูแสมจับปูทะเล
ฮะปูแสมมาทำปูเค็ม
อะไรต่ออะไรอย่างนี้อ่าอ่าครับ
อืมปูทะเล
อ่าขุดปูทะเลอะไรอย่างเงี้ย
เอามากินอืม
แต่เราก็แบบว่าถ้า
อันนี้อนุญาตไหมอนุญาตให้เข้าไหม
อนุญาตครับอนุญาตให้ไปเรียกว่าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้
อนุญาตใช่ไหมมีมี มีกำหนดกำหนดการที่จะให้เข้าเป็นไงวันเว้นวันหรือยังไงมีไหม
มันเมื่อก่อนนี่คือชาวบ้านจะจับกันตลอด
ครับ
แล้วก็จะมีมันจะมีที่ว่าสิบห้าค่ำเนี่ยมันจะมีค่ำหนึ่งสองค่ำสามค่ำสิบห้าวันเนี่ยมันจะมีวันที่ว่าปูแสมล้างไข่
ครับ อ่า ครับ
แต่ตอนนั้นก็คือว่าเราก็จะปล่อยเลยตามเลยเราไม่ได้ไปสนใจว่าไอ้ตัวนี้มันจะทำให้พันธุ์ปูแสมหมดไปไหม
อืม
ทีนี้ผมก็ไม่ได้ความรู้จากจังหวัดตราดไปดูงานเรื่องเขาจะรักปูแสมเก็บร้อยไปกินล้าน
ครับ
คือวันที่ปูลงล้างไข่เนี่ย
อืม
เขาจะห้ามชาวบ้านจับเลย
อืม
สี่ห้าวัน
ครับ
แล้วก็ห้ามแม่ค้ารับซื้อด้วย
อืมอืม
ถ้าใครไปจับวันนั้นโดนจับแน่นอนถ้าใครไปจับปูขึ้นมาโดนจับแน่นอน
อืมอืม แล้วก็มาขายก็รับซื้อของโจรด้วย
อ่า
ประมาณนั้น
ทีนี้ครับทีนี้ตรงนั้นได้ผลครับที่ว่าเขามีกินตลอดทีนี้ของผมนี่คือเราไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ตรงนั้นไม่ได้ไปห่วงห้ามขนาดตรงนั้น
อืม ครับ อืม ครับ
เมื่อก่อนนี่จับได้ง่ายตอนนี้จับแล้วหมดต้องใช้กระป๋องไปดักปากรูแล้ว
อืมฮะ
ก็เลยหมดไปหมดไปซึ่งก็จะพยายามที่ว่า
แล้วแล้วทำยังไงฮะจะแก้ไขปัญหานี้ยังไง
จะพยายามที่ว่าตอนนี้ก็ห้ามแล้วห้ามดักปูกระป๋องแล้ว
อ๋อห้ามแล้วใช่ไหมฮะ
จะพยายามที่ว่าเราจะต้องไปหาแม่พันธุ์จากชุมชนอื่นมาใส่ให้เพิ่มขึ้น
อืมอืม ครับ
แล้วก็ในพื้นที่บางตะบูนวิทยานี่มันจะมีลิงแสมอยู่ประมาณฝูงหนึ่งร้อยสัตตัว
ครับ ฮะฮะ
ถ้าช่วงนี้เขาจะไม่ออกมาเขาจะออกมาตอนเช้าแล้วก็ห้าโมงเช้าที่เขาจะออกมาให้เราเห็น
ครับ
ตรงนั้นก็เป็นเรียกว่ามันก็เป็นอุปสรรคในการที่เราจะพัฒนาพื้นที่เหมือนกันเพราะว่าเขาจะกินเขาจะจับกินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อก่อนนี้ป่าเยอะแล้วก็เป็นอาหารในป่าในชุมชนในเรียกว่าในพื้นที่ป่าก็จะมีอาหารให้ลิงเยอะทีนี้พอป่าน้อย
อืมอืม อืม ครับ อืม
แม้กระทั่งเราปลูกเมื่อก่อนที่เราปลูกกลางเนี่ยเราใช้พันธุ์เลยเราใช้ฝักเสียบลงไปที่ดินเลยก็จะขึ้นเดี๋ยวนี้ไม่ได้ลิงจะดึงออกมากัดมากินแล้ว
ครับ อืมฮะฮะ
ก็ต้องเพาะกล้าไม้ก่อนให้แตกหกใบก่อนถึงจะลงไปปลูกในพื้นที่ได้ก็ต้องมีการกรอกดินใส่ถุงดำแล้วก็เอาฝักเสียบแล้วก็รดน้ำดูแลจนกว่าเขาจะแตกใบได้หกเจ็ดใบแล้วถึงจะเอาลงไปปลูกในพื้นที่
อืม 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 ครับ อืมแล้วลิงลิงมันจะกินยังไง
ถ้าเขาแตกใบหกเจ็ดใบแล้วลิงก็จะไม่ไปยุ่งแล้ว
อ๋อเพราะเพราะอะไรฮะเพราะรสมันขมขึ้นหรือยังไง
แต่ถ้าเรา ไม่ใช่คงจะเป็นที่ว่ามันมีใบแล้วเขาก็คงจะรู้ด้วยอ่าเป็นต้นไม้แล้วเขาคงไม่ยุ่งแต่ถ้ามีเป็นฝักลงไปเฉยๆอ่าเป็นอาหารเขาชักขึ้นมาได้ก็มากัด
มันเรียกว่าเป็นต้นไม้ อืม ครับ ก็เรียกว่าเป็นอาหาร อืม ครับ
แต่เขากินไม่ได้แล้วเขาก็ทิ้งแต่ก็ชักหมดทุกฝัก
อืม ครับเราทำปลูกป่าชายเลนมานานยังฮะ
ครับ
ประมาณกี่ปีแล้วฮะ
ตั้งแต่เริ่มมาก็พศสิบเจ็ดที่ว่าเริ่มมา
สิบเจ็ดก็ประมาณเจ็ดปี
ครับถือว่าจริงจังเลยครับ
นะฮะเจ็ดปี เจ็ดปีก็ต้องล้มลุกคลุกคลานมีปัญหาอุปสรรคพอสมควร
ครับ ก็คือ ครับ
ครับ ปัญหาหลักๆเนี่ย อย่างแรกเนี่ยคืออะไร
งบประมาณครับ
งบประมาณแน่นอนเลยแหละว่า
งบประมาณในการเออ
ไปขอคุณยายคุณป้าคุณอาทั้งหลายเนี่ยคุณน้องด้วย เขาคงไม่ควักให้หรอก
ก็คือ ไอ้ตัวนี้ก็คือช่วยได้แรงช่วยได้ใจ
อ่า อันนี้ช่วยได้ใจกับช่วยได้แรง
ครับ ครับแต่ว่าไอ้เรื่องงบประมาณในการที่ว่าเรามาบริหารมาการเพาะกล้าไม้อะไรนี่เรายาก
ครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆนอกจากงบประมาณแล้วเราไปขอได้ไหม
มันมันยากครับมันส่วนมากแล้วมันจะยากไม่รู้จะขอใครขอเทศบาล
ทำเรื่องขอไงบอกว่าเนี่ยต้องใช้งบประมาณในการเพาะกล้าไม้โกงกางแสมดำอะไรต่างๆเนี่ยเราเขียนโครงการไปได้ไหมขอรัฐ
ครับ ครับ ก็ ก็ยังไม่
เอาอบตเอาง่ายๆเอาแค่อบตเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เทศบาลเนี่ยทั้งสองเทศบาลเนี่ยเราไปขอได้ไหม
เทศบาล ก็เคยเกริ่นไปแล้วก็ขออีกคราวที่เราปลูกใหญ่วันที่เจ็ดสิงหานะเขาก็ช่วยมาหกพัน
อ่าทำไมน้อยยังไง
ก็ครั้ง <laughs> ก็ครั้งเดียว
นี่ค่าน้ำแข็งค่า
<laughs> ค่าอาหาร
ขนมจีนน้ำยายังไม่ได้เลยใช่ไหม
ค่าอาหาร
บางวันข้าวยังไม่ได้กินเลย
เออเห็นไหม
เออเมื่อวันที่ผมปลูกกันแล้วก็กลับเออ
เนี่ย คือคือทุกคนมันลงแรงกันไง
เออครับ
ลงแรงกันเสร็จแล้วก็น้ำก็ไม่มีข้าวเที่ยงก็ไม่มีให้กินคุณสมจิตต้องดูแลอ่าเนี่ยกลุ่มอะไร
เออ ดูแลนี่บางครั้งก็คือตัวตัวผมเองก็ฐานะไม่ค่อยดีแล้วก็ถามสมาชิกได้ฐานะก็ค่อยไม่ไม่ค่อยดีอ่าถ้าไอ้คราวไหนที่ว่าผมไม่มีงบหรือว่าหาคนช่วยไม่ได้ก็
ต้องควักเอง ฮะ อ๋อฮะ ขอก็ขอก็ค่อนข้างยากดีกว่าเอานะ
อ่าก็บอกกันทุกคนแหละคราวนี้เราปลูกแล้วก็มีแต่น้ำทานแล้วแล้วก็กลับบ้านกัน
เออ เอ๊ะทำไมท้องถิ่นเองเนี่ยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นน่ะไม่ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องนี้
ตรงนี้ผม
หรือนึกว่ามีคนทำอยู่แล้วมีกลุ่มนี้ทำแล้วก็เขาเลยไม่แตะ
เขาคิด เขาคิดครับเขาคิดเขาคิดเขาคิดแบบนั้นเพราะผมเคยขอเข้ามาปลูกนี่แหละก็เคยขอเขาร่วมเขาก็น่าจะมาก็คือ
เขาคิดอยู่ ครับ
มันไม่ให้ความร่วมมือเท่าที่ควรเรื่องงบประมาณก็ธรรมดาแล้วมันจะมีที่ผมศึกษาดูไม่ว่าอบตหรือว่าเทศบาลเขาจะมีงบสิ่งแวดล้อม
ฮะ
อยู่ทุกที่แหละ
แต่งบสิ่งแวดล้อมเขาจะปูไปที่มันเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว
อ่า อ่าทีนี้พอเราเข้าไม่ถูกทางเราเขียนงบไม่เป็นลาชาวบ้านมันก็ไม่ได้ไม่ได้ความช่วยเหลือ
นี่ไงรุ่นหนุ่มๆเนี่ยอย่างคุณรุ่งโรจน์เนี่ยเขียนงบประมาณเขียนได้
เออเขียนแบบฟอร์มเขียนของงบประมาณแค่เราว่าร่างแบบฟอร์มร่างโครงการไม่ไม่ถูกกิจจลักษณะเราก็เลยไม่ได้รับความช่วยเหลือ
อืม ครับ อ่า ครับอ่ะพอท้องถิ่นขอไม่ได้เราไประดับสูงกว่านั้นได้ไหมอำเภออย่างเงี้ย
ก็ไม่เคยขอ
ก็ไม่เคยขอเพราะไม่เคยขอ